สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มา ปอกทุเรียน แล้วเราก็จะไลฟ์สดไปด้วย
ทุเรียนอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สด
ทุเรียนอะไร
ไลฟ์สดเลยอันนี้ไลฟ์สดเลย
อ่า ทุเรียน
ไม่ไลฟ์สด
อ่า
เริ่ม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาไลฟ์สดอีกแล้วเย้
ทำอะไรเนี่ย
ปอกทุเรียน
ทุเรียนอะไร
ไม่รู้
ป่าละอู
ป่าละอูหมอนใช่หมอนทองปะ
เออ ฮะ
เหมือนมีสามภูมากกว่า
อืมเดี๋ยวก็รู้
มันขับหนู เฮ้ย
อืม
นี่ขอก้านมันได้ปะ ไม่เอาหรอก มาทำอะไรไม่รู้ ซึ่งต้อง ซับเธอเรา
โอ้ย อ่ะยืมตัวตามอีกก่อน
เอา ตุ๊กตาหนู เอา
อ้าว
อีกัดกัดกัดเก็ตเก็ต
อ้าว
โอ้
โอ้ย
พังแล้วมั้ง
พังแล้วมั้ง
คนดูกี่คนอะศูนย์
ยัง โอ้
เราจะดูโทรศัพท์
ดูแม่
นี่ไอ้กัดไอ้กัด
ใคร
ไอ้กัด
เพื่อนเธอล่ะ
ไอ้กัด
เพื่อนเธอล่ะ
ไอ้กัดที่มันอยู่ที่ตลาดอะ
อ๋อที่ขายผลไม้
เออไอ้กัดอะ
อืม
ไม่ได้ดิมันกินแบบแซ่บมากเลย
อืม แซ่บเลย จานน่ะจานน่ะ
ให้ยาออกมา
ดูดิแล้วจานนะ ฮะ
จานไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ยพี่เมทัน
เดี๋ยวปูไปเอาจานก่อนนะ
พี่เมทันเหรอ พี่เมทัน กดพี่เมทันนะคะ โอ้ยเขาไลฟ์สดอยู่ทำไมเนี่ย ทุกคน เย่ อะไร
มาแวว
หนึ่งคนแล้ว
อ่ะ
จาน
จำไว้
น่าจะได้หลายภู
นะ
ตรงนี้ของหนู
คนเดียวอะ คนเดียวกินหมดเหรอ
ไม่หมด แค่เม็ดเดียวยังกิน